พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับณเชตวนาราม ตรัสสอนภิกษุทั้งหลาย ให้เป็นผู้รับมรดกธรรมที่เรียกว่า ธัมมทายาท อย่าเป็นผู้รับมรดกอามิส ที่เรียกว่าอามิตทายาท แล้วตรัสยกตัวอย่างว่า พระองค์ฉันพระกยาหารเหลือ ภิกษุสองรูปหิวเป็นกำลัง มาเฝ้าพระองค์ ก็ทรงอนุญาตว่า ถ้าจะฉันก็ฉันได้ ถ้าไม่ฉัน ก็จะส่งเททิ้ง รูปหนึ่งทนหิวไม่ฉัน ด้วยระลึกถึงพระพุทธพจน์ ที่ให้รับมรดกธรรม ไม่รับมรดกอามิส อีกรูปหนึ่งฉันอาหารที่เหลือนั้นตรัสว่า ทรงสรรเสริญภิกษุรูปที่ยอมหิวมากกว่า เมื่อพระศาสดาเสด็จหลีกไปแล้ว พระสารีบุตรได้ตั้งปัญหาถามภิกษุเหล่านั้นว่า ด้วยเหตุเพียงไรสาวกจะชื่อว่า ไม่ศึกษาหรือศึกษาวิเวกคือความสงัด ในเมื่อพระศาสดา เป็นผู้สงัดแล้ว ภิกษุทั้งหลายขอให้พระสารีบุตรตอบเอง พระสารีบุตรจึงเฉลยว่า เมื่อพระศาสดาเป็นผู้สงัดแล้ว แต่สาวก ไม่ควร ศึกษาความสงัด ไม่ละธรรมที่พระศาสดาสอนให้ละ เป็นผู้มักมากย่อหย่อน เห็นแก่หลับนอนทอดทุละในความสงัด ไม่ว่าจะเป็นภิกษุผู้เถระปานกลางหรือบวชใหม่ ก็ถูกติเตียนโดยฐานะสามเหล่านี้ ถ้าพระศาสดาเป็นผู้สงัดและสาวก ก็คือศึกษาความสงัด ละธรรมที่พระศาสดาสอนให้ละ ไม่มักมากไม่ย่อหย่อนทอดทุละในการหลับนอน มีความสงัดเป็นเบื้องหน้า ก็เป็นที่สรรเสริญโดยฐานะสามทั้งภิกษุที่เป็นเถระ ปานกลางและบทใหม่ ครั้นแล้วก็แสดงทางสายกลาง คือมรรคมีองค์แปด มีความเห็นชอบเป็นต้น สำหรับละธรรมที่ชั่วก็คือ 1. ความโลภและคิดประทุษร้าย 2. ความโกรธและผูกโกรธ 3. ลบหลู่บุญคุณท่านและตีเสมอ 4. ริษยาและตนี 5. มายาและโอ้อวด 6. กระด้างและแข่งดี 7. ถือตัวและดูหมิ่นท่าน 8. มัวเมาและประมาท ธรรมฝ่ายชั่วเหล่านี้ เมื่อคิดเป็นรายข้อ จะรวมเป็น 16 ข้อ เรียกว่าอุปกิเลส คือเครื่องเศร้าหมองแห่งจิต อันจะปรากฏในวัตถุปมสูตรที่ 7 ในเล่ม 12 นี้ ในที่นี้จะแสดงควบข้อละ2ประการ ตามสำนวนบาลีเฉพาะสูตรนี้